สอนให้ยึดติด ตั้งแต่ยึดติดครูบาอาจารย์ ยึดติดคำสอนยึดติดคำคมยึดติดสิ่งนั้นสิ่งนี้แม้ทั้งยึดติดพระพุทธเจ้าเงี้ย ว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นอะไรแบบนั้นคือสร้างวาทกรรมขึ้นมา ให้ยึดติดวาทกรรมให้ยึดติดวิธีปฏิบัติ พวกนี้จะไม่สอนให้สลัดให้ละ ให้ดับ ให้เลิก เลิกคิดเงี้ยไม่มีใครสอนแบบนั้น เลิกคิดว่ามีเงี้ย โยมปฏิบัติธรรมมาก็เยอะแล้ว เคยเจอที่ไหนเลิกคิดว่ามีใครสอนที่ไหน ถูกไหม ดูใน YouTube ก็ได้ แค่เลิกคิดว่ามีเนี่ย ไม่มีใครสอนแล้ว มีแต่สอนต้องคิดต้องคิดต้องคิด พอคิดก็มันก็คิดว่ามีไปโดยปริยายนะ คิดเรื่องอะไรก็ มีความรู้สึกว่ามีเรื่องนั้นนั่นเองพระพุทธเจ้าตรัสไปเลย พูดง่ายๆเขาไม่เอาจากที่พระเจ้าตรัสมาใช้เลย เอาแต่คำศัพท์ของพระเจ้าที่เป็นภาษาบาลีมาแล้วก็มาใส่วิธี ปฏิบัติที่ตนเองปฏิบัติอยู่ ตนเองยึดมั่นถือมั่นอยู่ ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเรื่องอะไรก็เอามาใช้ มันเลยยากไงโอ้
ค่ะขออนุญาตเจ้าค่ะ คำว่าไร้สาระอย่าไปคิดมันใช่ไหมคะคำว่าไร้สาระอย่าไปคิดมัน พอดี <laughs> มีญาติธรรมอะค่ะขออนุญาตนำบทที่อย่างเงี้ยไปพิมพ์ทำเป็นเสื้อ พิมพ์เป็นเสื้อได้
ได้
นะเจ้าค่ะ
ก็มีคนเขาไปทำแล้วนะ
เจ้าค่ะ
โยมแคท อะไรนะแค
แคทริยา
ทยาไม่ใช่มาราศีนะ
แคทริยา
โยมแคทรัติการ
รัติกา
ที่ตอนนี้ไปบวชอยู่ที่ไหนนะ
เป็นสำนักสงฆ์เป็นสำนักสงฆ์แม่ชีอะค่ะ อยู่จังหวัดกาญหรือเปล่าจำไม่ได้จังหวัดอะไร
แบบแม่ชี แม่การอยู่ทางเหนือ
อันนี้
น่านหรือลำพูน
จำไม่ได้จังหวัดอะไร ไร้สาระ
เคยมานี่นะโยมเคยเห็นไหม ภาพเขาก็นั่งสมาธิตรงเนี้ย นั่งสมาธิอยู่ที่หน้าโบสถ์ ภาพของโยมแคท ตอนนี้เข้ามานี่โยมยังไม่ได้ มาหาอาตมายังไม่เจออาตมามั้งยังไม่ได้เข้ามามั้ง
มาแล้วค่ะได้เสื้อด้วยค่ะ
มา ได้เสื้อเขาด้วยเสื้อที่เนี่ย
ค่ะ ไร้สาระโชคดีค่ะสาระไม่มีในเบญจขันธ์อ๋อค่ะ
เขาขออนุญาตไปเอาไปพิมพ์แจก เขายังถวายมาบ้างบางส่วน
เจ้าค่ะ
อ๋อเคยเห็น
อะไรนะ
ให้ดูแคทค่ะ
เคยเห็น มาร้องเพลงค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้บวชแล้วใช่ไหมคะ
บวชอยู่
อ๋อ
เขาใส่สีอันนั้นนะคะ
สาธุ
มันไอ้นี่ไงรุ่นเก่าไง
สีกัดอะค่ะ สายสีกัด
ไอ้เก่า
สีกดอะ
ตอนนี้ยังบวชอยู่เหรอคะ
บวช
บวชก็ต้องหลายเป็นปีเหรอคะ
ยังไม่นอนเลยค่ะ
พวกเราที่มันมีปัญหาเนี่ยเพราะเราคิดว่ามีเรา แล้วก็ไปให้ค่าให้ราคาให้สาระ
ดีค่ะ
เราไปยุ่งเกี่ยวอะไรแล้วเราไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาไม่ให้สาระเนี่ยเรายุ่งเกี่ยวกับมันโดยที่เราระลึกว่ามันเป็นธรรมชาติที่มันจะต้องเป็นอย่างนั้น เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่ต้องออกเอ็กซ์ไซส์ต้องออกกำลังต้องทำงานเป็นธรรมชาติ ที่ต้องหาอาหาร เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติทั้งหมด ไม่ว่าอะไรเราระลึกตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมชาติ แล้วมันจะเกิดความรู้ขึ้นมาเองความรู้เกิดขึ้นมามากน้อยแค่ไหนก็ปล่อยมันเป็นธรรมชาติเหมือนกัน เลิกคิดว่ามีเราเพราะมันเป็นธรรมชาติ มันไม่มีค่าไม่มีราคาไม่มีสาระเพราะมันเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่ปัจจุบันเพราะมันเป็นอดีต มันจะมีแค่สองอย่าง ให้ปฏิบัติธรรมจริงๆ แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราไปคิดคำนวณคำนึงแบบนี้มันก็ยังไม่ได้ เราต้องระลึก ให้เป็น และ สิ่งที่จะทำอันดับท้ายๆก็คือ ไม่ใช่ระลึกแหละ มันต้องเป็นการสลัด เป็นการเลิกคิด ที่เราฝึกไร้สาระอย่าไปคิดมันเนี่ยฝึกเลิกคิด เพราะต่อไปพอเราคิดว่ามีเราขึ้นมาปั๊บเราจะได้เลิกคิดเป็นไง หมอลุงไม่ต้องไปทำอะไรเลิกคิดฝึกไร้สาระอย่าไปคิดมันไร้สาระอย่าไปคิดมันสักวันหนึ่งโยมเลิกคิดเป็น พอเลิกคิดเป็นแล้วเนี่ย เมื่ออะไรขึ้นมาที่มันผิด ที่มันจะเป็นทุกข์ ต่อไปจะเห็นเอง เราจะเห็นเองด้วยถึงไม่เจอพระพุทธเจ้าเราก็จะเห็นเองถ้าเราเลิกคิดเป็นแล้วนะ ต่อไปเนี่ย มันจะเห็นทุกข์ขึ้นมาเองพอเห็นทุกข์ขึ้นมาแล้วเรามีวิธีดับทุกข์ได้โดยวิธีเลิกคิดเนี่ย แล้วมันจะเกิดปัญญาขึ้นมา ว่าพอเราเลิกคิดแล้วดับทุกข์ได้แล้วมันจะเกิดปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาอ๋อมันเกิดแบบนี้มันเย็นแบบนี้มันดีแบบนี้นะแล้วก็ทุกข์มันหายไปแบบนี้นะเราต้องทำบ่อยๆนะแบบนี้มันดีแบบนี้ เนี่ยมรรคมันจึงเห็น เห็นไหมที่ อริยสัจสี่เนี่ยมันไม่ได้ผิดเลย และไม่ใช่ไปเรียนมรรคก่อนด้วย พระเจ้าหลุดพ้นแล้วพระเจ้าถึงรู้ว่ามีมรรค โยมต้องดับทุกข์ได้ถึงจะรู้ว่ามันดับได้อย่างไร ถ้ามันดับไม่ได้โยมจะไปไม่คาดคะเนเดาเอาว่าทำแบบนี้แล้วจะดับ มันไม่ใช่ สมมติเราทำไป พูดง่ายๆอย่างอาตมาได้ทำมาเป็นสิบสิบอย่าง มันถึงจะดับได้ดับได้ถึงจะรู้ว่าอ๋อ มรรคคืออันนี้10 20วิธี อุบายหลายๆอย่างเลยเนี่ย ไม่ใช่อย่างเดียวด้วย แต่ที่สอนนี่ดับได้ทั้งหมดนะ แล้วก็มีในพระไตรปิฎกทั้งหมด ฉะนั้นไม่ต้องไปรู้เลยยังไม่เป็นไรเลยโยม ธรรมะเนี่ย เลิกคิดให้ได้เลิกคิดให้เป็นนั่นเนี่ย โยมดูในชีวิตจริงของโยมกันแล้วกันที่โยมทุกข์จริงๆเลยมาจากความคิดทั้งนั้นเลย และโยมดับมันไม่ทันใช่ไหม ต่อไปดับให้ทันดับทันเก่งๆแล้วมันก็จะเย็น เก่งมากๆก็จะเกิดปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาเย็นว่างเป็นนิพพานขึ้นมาโยมก็รู้จักนิพพานของจริง และทำบ่อยๆรู้จักนิพพานของจริงเยอะๆขึ้นมาก็จะ มีปัญญารู้เองว่า เราจะเจอสภาพแบบนี้ได้เราต้องทำอย่างไร ต้องทำได้หลายครั้งมันถึงจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร มันก็ตรงกับที่พระเจ้าตรัสนะ ถ้าเรารู้ไว้ก่อนมันก็จะดีขึ้นมาตรงที่พอทำได้สักครั้งสองครั้งเราก็จับจุดได้ ดึงเอาความรู้มาใช้ ความรู้ที่ได้ฟังได้ยินมาเนี่ยเอามาใช้ได้ หลายคนบอกว่ารู้จักทุกข์ความจริงไม่รู้จัก หลายคนบอกว่ารู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงไม่รู้จัก หลายคนบอกว่ารู้จักความดับทุกข์ความจริงไม่รู้จัก หลายคนบอกว่ารู้จักมรรคความจริงไม่รู้จัก พระพุทธเจ้าตรัสว่ารู้จักทุกข์ก็รู้จักธรรม เห็นทุกข์ก็เห็นธรรม เรายังไม่เห็นทุกข์จริงๆนะ เห็นทุกข์จริงๆนี่เวลา คิดขึ้นมาแล้วมันจี๊ดนั่นแหละ ไม่ว่าคิดเรื่องอะไรขึ้นมาจี๊ด สักวันหนึ่งจะถึงจุดนั้นนั่นแหละเห็นทุกข์แล้ว และเมื่อจี๊ดขึ้นมาแล้วโยมจะดึง นะ จะดึงความรู้ดึงวิธีปฏิบัติดึงอะไรก็ตามแต่ที่โยมเคยทำมาเอามาจัดการ การดึงมานะคือปฏิปทาเพื่อให้ได้มาถึงความดับทุกข์แหละ พอดึงออกมาแล้วทุกข์มันก็ดับไป ทุกข์ดับไปแล้วโยมถึงจะรู้ว่าอ๋อไอ้วิธีหรือมรรคเนี่ยต้องมรรคตัวนี้มรรคแบบนี้มันถึงจะดับทุกข์ได้จริงๆมรรคอนาสวะมันถึงจะดับได้ ฉะนั้นอยากจะรู้จักมรรคอนาสวะเนี่ยทุกข์มันต้องหายไปจริงๆดับได้เย็นได้ แรกๆอาจจะดับได้เย็นได้แต่ก็เย็นไม่จริง ทำไปเรื่อยๆเย็นจริงพอเย็นจริงเราจะรู้จักอนาสวะจริงๆ แต่ไม่ว่าเย็นจริงไม่ว่าเย็นหลอก ดีทั้งนั้น ดับทุกข์ได้ เนี่ยมันดีทั้งนั้นแหละ ไร้สาระอย่าไปคิดมัน ไม่ต้องไปกลัวว่าเราไร้สาระแล้วจะไม่ทำอะไรมันไม่มีทางเป็นไปได้ กลไกธรรมชาติมันมีอยู่ ไร้สาระอย่าไปคิดมันแต่ เราก็คิดแบบไม่ให้สาระมันมีมันสามารถทำได้แต่เรายังไม่รู้เท่านั้นเอง แรกๆต้อง หว่านแห นะหว่านแหไปก่อนไร้สาระมันทุกเรื่อง เวลาไร้สาระแล้ว มันเย็น มันเบามันสบาย ต่อไปมันจะได้เอามาใช้ เวลาไม่เย็นเวลาไม่สบายเวลาเป็นทุกข์ ระบบมันจะได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวของมันเองระบบธรรมชาติ มันไม่ใช่เราเป็นระบบธรรมชาติ ไม่ใช่เราทำไม่ใช่เราปฏิบัติระบบธรรมชาติมันปฏิบัติมันทำ ทิ้งความรู้สึกว่าเรามาทำมาปฏิบัติธรรม มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ปัจจุบัน8 วินาทีที่แล้ว 0.08 วินาทีที่แล้วไม่ใช่8 วินาที 0.08 วินาทีที่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราเพิ่งรู้ ฉะนั้นตลอดเวลาเนี่ย มันผ่านไปแล้วทั้งนั้นเลย ไม่มีปัจจุบันเลยปัจจุบันอยู่ยังไงไม่รู้ ไม่มีใครรู้ไม่มีทางรู้ พระพุทธเจ้ายังไม่รู้ ปัจจุบันคืออากาศธาตุ ปัจจุบันคือความว่างเปล่า ปัจจุบันคือความมืดมิด เพราะมันเป็นอดีตไปแล้วเป็นอดีตทั้งหมด มันจึงไม่ใช่ของเราไม่ใช่เรา เป็นเรื่องของอดีตเรื่องของ สังขารในอดีตเรื่องของธรรมชาติในอดีต เป็นธรรมชาติ อย่าไปลงรายละเอียดมันนะโยม ให้มันสั้นๆ เพราะยิ่งต่อไปยิ่งปฏิบัติยิ่งสั้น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 จนไม่เหลือจนเหลือแต่ความว่างเปล่า ดับได้ทันทีใช้ความว่างมาดับเลย โยมปฏิบัติไป พบกับนิโรธธาตุมากๆเลย มันจะจำอาการของนิโรธธาตุมาใช้นิโรธธาตุมาดับ เขาเรียกว่านิโรธไงนิโรธธาตุคือดับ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 อย่างเดียว อะไรทุกข์ขึ้นมาก็ดับไม่ทุกข์ก็ไม่ดับ ถ้าเราไม่มีตัวกูของกูมันก็ไม่ทุกข์ ไม่มีตัวกูของกูมันก็ไม่มีการให้สาระไม่มีตัวกูของกูมันก็ไม่มีปัจจุบัน มันจะมีแต่ความว่างทำอะไรก็ว่างหมดทุกสิ่งทุกอย่างการพยับแดดหมด แบบที่พระเจ้าตรัสไว้ต้องมองให้เหมือนเป็นพยับแดด เป็นของชั่วคราว มันเป็นอดีตเนี่ยมันเหมือนเป็นของชั่วคราวแหละ มันกลายเป็นของชั่วคราวไปแล้ว กลายเป็นขยะไปแล้ว กลายเป็นอดีตไปแล้ว ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยที่เห็นว่าเป็นปัจจุบันนี่ความจริงแล้วมันคือขยะมันคือปัจจุบันที่ไหน มันคืออดีตทั้งนั้น ปัจจุบันเกิดอะไรไม่รู้มีแต่อดีต เมื่อมันเป็นอดีตมันยังไม่ใช่ของเราไม่ใช่เรา จะเป็นเราไปไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ย อาตมาไม่เข้าใจว่าคนจะเข้าใจหรือไม่นั้นโยมจะเข้าใจหรือไม่ เพราะว่ามันเป็นอดีต มันเลยไม่ใช่ของเรา มันต้องมีความเข้าใจตรงจุดนั้นด้วย ถ้ามันเป็นอดีตมันคือต้องอยู่กับเราตลอดเวลาเลย มันต้องหายไปไม่ได้ นี่มันหายไปได้แสดงมันไม่ใช่ของเรา แล้วมันหายไปแล้วเราไม่ยอม ให้มันหายไปดึงมามันก็เป็นทุกข์ไง ไปดึงมาเป็นของเราทั้งที่ไม่ใช่ของเรา มันลอยไปแล้ว ขยักเถนะนี่คือมันหลุดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วดับไปแล้วสูญไปแล้วสลายไปแล้ว ไม่ใช่ใช้คำว่าอะไรบ้าง กระจัดกระจายไปแล้ว แตกไปแล้ว แม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันยังหายไปมันยังไม่ใช่ของเราและนับภาษาอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีก่อนเมื่อชาติก่อน เมื่อชาตินู้น